บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพัฒกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 29 เดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง ความจริงที่มองไม่เห็น และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 10 ถึงข้อ 20 นะครับ พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 10 ถึงข้อ 20 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า สุดท้ายนี้ขอท่านจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับเทพผู้ครองศักดิเทพ เทพผู้ครองพิภพในโมหะความมืดแห่งโลกนี้ ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศ เหตุฉะนั้นจงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้ เพื่อท่านจะได้ต่อต้านในวันอันชั่วร้ายนั้น และเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้ เหตุฉะนั้นท่านจงมั่นคง จงเอาความจริงคาดเอวเอาความชอบธรรมเป็นทับทรวงเครื่องป้องกันอก และเอาข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความพรั่งพร้อมมาสวมเป็นรองเท้า และพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้ จงเอาความเชื่อเป็นโล่ ด้วยโล่นั้นท่านจะได้ดับลูกศรเพลิงของพญามารเสีย จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และ จงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า จงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่างจงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลาทั้งนี้ จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเพื่อธรรมิกชนทุกคน และอธิษฐานเพื่อข้าพเจ้าด้วย เพื่อจะทรงประทานให้ข้าพเจ้ามีคำพูดและเกิดใจกล้า ประกาศ และสำแดงข้อลับลึกแห่งข่าวประเสริฐได้ เพราะข่าวประเสริฐนี้เอง ทำให้ข้าพเจ้า เป็นทูตผู้ต้องติดโซ่อยู่ เพื่อข้าพเจ้าจะเล่าข่าวประเสริฐด้วยใจกล้าตามที่ข้าพเจ้าควรจะกล่าว คุณผู้ฟังครับในปี 1876 นะครับชาวเมืองที่ขุดถ่านหินในรัฐอินเดียนาตอนกลางคิดว่าพวกเขาพบประตูสู่นรก นะครับ จอห์นบาโลมาตินซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่าที่ความลึก600ฟุตมีกลิ่นเหม็นคลุ้งพุ่งออกมาท่ามกลางเสียงอันดัง พวกเขากลัวว่า ได้ขุดเจาะหลังคาถ้ำของพญามารเข้าให้แล้ว จึงรีบปิดหลุมนั้นแล้วก็ลนลานกลับบ้านไป คุณผู้ฟังครับแน่นอนว่าชาวเมืองเข้าใจผิด หลายปีต่อมาพวกเขากลับไปขุดอีกแล้วก็ร่ำรวยจากก๊าซธรรมชาติ แม้พวกเขาจะเข้าใจผิดแต่ผมก็แอบอิจฉาเล็กน้อยคุณผู้ฟังครับชาวเมืองเหล่านี้ดำเนินชีวิตโดยรับรู้ว่ามีโลกฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่มักจะขาดไปจากชีวิตของเรา นะครับเรามักจะใช้ชีวิตเหมือน โลกฝ่ายเนื้อหนังกับโลกฝ่ายวิญญาณไม่เคยมาบรรจบกัน แล้วก็ลืมไปว่า เราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศ คุณผู้ฟังครับเมื่อเราเห็นความชั่วร้ายมีชัยในโลก เราไม่ควรจะยอมแพ้หรือว่าสู้กลับโดยใช้กำลังของตัวเองตรงกันข้ามนะครับเราต้องต่อต้านความชั่วด้วยการสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า การศึกษาพระวจนะของพระเจ้าการพบปะพี่น้องผู้เชื่อเป็นประจำเพื่อหนุนน้ำใจซึ่งกันและกันและการเลือกหนทางที่เห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นสามารถที่จะช่วยเราให้ต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ โดยการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเตรียมเราให้พร้อม เราจึงยืนหยัดมั่นคงต่อหน้าทุกอย่างได้ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูนะครับว่า คุณจะสร้างการตระหนักรู้ว่าโลกฝ่ายวิญญาณมีจริงได้อย่างไร นะครับและพระเจ้ากำลังเรียกคุณให้สวมยุทธภัณฑ์บางชิ้นตามที่เปาโลบรรยายหรือไม่ จะทำเช่นนั้นได้อย่างไรในวันนี้ มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ไม่ลืมพระเจ้าข้าที่จะใช้ชีวิตและรับใช้ด้วยความเชื่อและในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นะครับสามารถที่จะสมัครและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 โทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขนะครับ 027185166-7 และสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ www.thaiodb.org และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จงเข้มแข็งในองค์พระเจ้า และอานุภาพของพระองค์ จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์ เพื่อต่อสู้กับมาร จงยืนหยัด เอาความจริง คาดเอวไว้ทุกวัน เอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกัน ป้องกันที่อก ความพรั่งพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข นำมาสู่ เป็นรองเท้า ออกไปบอกข่าวดี เอาความเชื่อ มาเป็นโล่ เพื่อดับลูกศรเพลิง เอาความรอ เป็นหมวกเหล็ก เพื่อป้องกันศีรษะ จงถือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะ จงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกวันทุกเวลา เพราะเหตุนี้จึงเฝ้าระวัง ด้วยความภาคเพียร อธิษฐานและวิงวอนเพื่อทุกทุกคน จงเข้มแข็ง ในองค์พระเจ้า และอานุภาพของพระองค์ จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์ เพื่อต่อสู้กับมาร ลาลาลา ลาลาลา ลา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  จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์เพื่อต่อสู้กับมาร ลาลาลา ลาลาลา ลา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  จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์เพื่อต่อสู้กับมาร จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์เพื่อต่อสู้กับมาร